สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ จากทาง MODIFY WATCH COMPANY Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Swiss Military นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาสวิสแท้ๆเลยนะครับ ที่ทำนาฬิกาเกี่ยวกับ Military หรือว่าเกี่ยวกับทหารแล้วก็การเดินป่านะครับ แบรนด์นี้ยังทำมีดพกสวิสด้วยนะครับ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Swiss Military Flagship หรือว่าเรือธงนะครับ ในรุ่น Chrono 065183 นะครับ .7.04.7 นะครับ ซึ่งเป็นรหัส reference ของนาฬิกาเรือนนี้นะครับคำว่า HANOVA ก็หมายถึงความมีคุณภาพสูงนะครับ เกี่ยวกับความเที่ยงตรงในการทำงาน แล้วก็วัสดุที่มีความแข็งแกร่งนะฮะ แล้วก็ flagship ก็คือรุ่นบนๆของเขานะฮะนาฬิกาเรือนนี้นะฮะ และนาฬิกาเรือนนี้นะลูกค้าส่งมา service เปลี่ยนเครื่องนะครับ ไม่ใช่ overhaul นะฮะ จะเป็นการ change the movement นะครับ คือการยกเครื่องใหม่เลยนะฮะ เปลี่ยนทั้งหมดของเครื่องนะครับ คงเหลือไว้แต่หน้าปัดแล้วก็ชุดเข็มก็ตัวเรือนเท่านั้นนะครับ เครื่องข้างในนั้นเราเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะฮะ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนเครื่องทั้งหมดนะครับ ก็มาจากนาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่แผงวงจรแล้วก็ circuit ซึ่งเป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็น one piece นะครับ เสียหายทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งแผงวงจรแล้วก็ circuit นะครับทำให้ทางทีมช่างได้ตัดสินใจนะฮะ แจ้งลูกค้าว่าควรจะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนเครื่องใหม่นั้นคุ้มกว่าการเปลี่ยนแผงวงจรนะครับ เพราะว่าเราจะได้ชุดจักรใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะทุกวัสดุของเครื่องที่ทำให้นาฬิกาทำงาน เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะและนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะพร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะนำนาฬิกาสุด lucky ของท่านนะครับมา service ถึงที่ร้านนะครับ ก็จะมี 2 ช่องทางนะครับ ถ้าหากอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ สามารถส่งมาทาง Facebook Fanpage ได้นะฮะ ก็จะเป็น Facebook Fanpage MODIFY WATCH COMPANY Limited นะครับ แล้วก็อีกช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ และอีกช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง Line Official นะฮะ ก็จะมีแอดมินตอบคำถาม หรือว่าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับนาฬิกาที่จะ service ได้นะฮะ หรือถ้าอยู่ในกทม หรือว่าปริมณฑลนะครับ อยากจะนำนาฬิกามา service ถึงที่ร้าน ถ้าเป็นเคสแบบนี้นะครับ รอรับกลับบ้านได้ภายในวันนั้นเลยนะฮะ ถ้าเป็นอาการเปลี่ยนเครื่องแล้วก็เรามีเครื่องที่พอจะ support ให้กับท่านอยู่แล้วนะฮะก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ